สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าใบพลูอีกแล้วนะคะ บางวันก็ชวนเที่ยว บางวันก็ชวนเข้าครัว บางวันก็ชวนทำนู่นนี่นั่นจิปาถะค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนกันทำมะขามจี๊ดจ๊าดกันนะคะ เก็บมะขามในสวนกันค่ะ อ่า อ่า ใครมีมะขามเยอะๆนะคะ ก็ทำแบบถนอมเอาไว้ เก็บเอาไว้กินได้ เอาไว้ปรุงอาหารได้ หรือว่ามาทำเป็นมะขามจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวยค่ะ เพิ่มเติมได้นะคะ รสชาติก็เพิ่มเติมตามความชอบหรือ เอ่อ ลดบ้างเพิ่มบ้าง เหมือนจะทำขายอย่างเงี้ยค่ะ เอาใจลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ และความสนุกในสวนของเรากันค่ะ
แม่ดี
หนักย่องเร็ว
อืม อันนี้ก้ามบอน
ใช่แล้ว
กินเลย
นี่บอลของแก
อันนี้เป็นแต่อันนี้แบบนี้
ไอ้นั่นบอลปลอม
ใส่อะ
มันปอกเปลือกได้
บน
เอาปอกเปลือกได้
อันนี้เนี่ยบอนแต่นั่นคือทุกๆดิบดิบ
ถ้าปอกได้อะถ้าปอกได้อะมันก็แท้
นี่นี่เห็นไหม
เอ้า
ไอ้นี่บอลอะไรอะ
เออคือแกไม่ใช่บอนแน่น คือมะขามแก่นี่คือบอน
ไหนไหนมาดูดิ
อันนี้คือมะขามบอน อันนั้นคือมะขามแก่ของโลก
มะขามบอล้
เอาแล ว
มะขามบอลก็คือมะขามที่ เอ่อ อืม เลย เลยแก่มาแล้ว แล้วก็กำลังจะสุกอย่างนี้ กำลังจะสุกแบบนี้ นี่คือมะขามบอล <laughs> อืม
อันเนี้ยแกครับ
ได้แรงออกไหม
ได้ยังออกครับ
<laughs> ถึงเอาเอาจิ้มอันนี้แล้ว
อร่อยครับ
เออครับ อันนี้หวาน
ฮะ หวานจริง
หวานจริงครับ
อ้าไม่จริง เคี้ยวได้แล้วค่ะท่านผู้ชมเคี้ยวได้แล้วค่ะ
หวานจริงครับ
โอ้ย
หวานคาเม็ดเลยครับ
อีกสักทีนึง เป็นไงลูก
อร่อยครับ
นี่เป็นเนื้อมะขามที่เราปอกได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปตากแดดสักหน่อยนึงให้เนื้อมันแห้ง แล้วก็จะเก็บใส่กล่องหรือใส่ถุงเอาไว้ เอาไว้ทำน้ำพริก เอาไว้แกง เอาไว้ทำอาหารค่ะ ในส่วนที่เรานำมะขามมาทำจี๊ดจ๊าดนะคะ ถ้าหากเนื้อมะขามแห้งๆอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องตากซ้ำนะคะ แต่ถ้าหากว่าเปียกเกินไปหรือแฉะเกินไปก็ต้องตากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าเปียกนี่เดี๋ยวจะขึ้นรา เก็บได้ไม่นานค่ะ
เนื้อเปลือกใส่นี่เลยค่ะ
อ่านะ
ผงจี๊ดจ๊าดของเรานะคะ มีพริกป่น น้ำตาล แล้วก็ ผงปรุงรส จะเป็นกระนอก็ได้ รสดีก็ได้ค่ะ แล้วนี้แล้วแต่ แล้วก็มีเกลือค่ะ ได้ประมาณนี้ เราก็ใส่กระปุกแบบนี้ แล้วมะขามเราก็เอาเปลือกออกเสร็จแล้วนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ใครจะแกะเอาเมล็ดออกก็ได้ เอาเม็ดมันออกก็ได้นะ หรือไม่แกะก็ได้ อันนี้เราเราทำกินเองค่ะ แบบบ้านๆ แล้วก็ได้อย่างนี้แล้วนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลย จากนั้น แบบนี้ ปิดฝา ก็เขย่า เขย่า นี่ค่ะ คว่ำไปคว่ำมาแบบนี้ หากใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเพิ่มได้ แต่เนี้ยก็น่าจะเผ็ดแล้วล่ะ มะขามจี๊ดจ๊าด เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ถ้าหากใครมีเยอะนะคะ ก็ใส่กระปุก แล้วก็เอาไปต่อทุนได้เลย ไปวางขายได้เลย นี่อย่างนี้
มะขามจี๊ดจ๊าดครับ
เป็นไง
อืมอร่อยมากครับ
ได้แรงออกไหม
ได้แรงออกครับ
มะขามจี๊ดจ๊าดค่ะ แห้งพอดีนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทำขายก็ได้ ทำกินก็ได้ค่ะ ก็คลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ